วันอาทิตย์ที่ 7 กรกฎาคมนี้นะคะ มีงานเสวนาอินคอนเสิร์ตกำเนิดวันเพลงลูกทุ่งไทย ตำนานแห่งยุคสมัยเพลงแหล่ค่ะ จากที่หอประชุมเล็กศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย แต่ว่าบัตร 500 บาทที่นั่งนะคะ ขายเกลี้ยงแล้วค่ะ บัตร 500 ที่นั่งนะขายเกลี้ยงแล้วนะคะ สมาคมนักร้องลูกทุ่งแห่งประเทศไทยค่ะ อยากให้ติดตามผ่านเพจสมาคมแทน โดยงานนี้ก็จะมีเสวนา 2 เรื่องด้วยกันนะคะ คือกำเนิดวันเพลงลูกทุ่งไทย 11 พฤษภาคม โดยเจนภพจบกระบวนวัน อาจารย์สัมพันธ์พัทลุง ครูนครถนอมทรัพย์ศิลปินแห่งชาติ พยงคชาลัย ประธานมูลนิธิจำนงรังสิกุล แล้วก็เสวนาอีกเรื่องหนึ่งค่ะ คือตำนานแห่งยุคสมัยเพลงแหล่นำโดยทศพลหิมพานต์พ่อชัยชนะบุญโชติและพ่อชายเมืองสิงห์ศิลปินแห่งชาติ แถมในงานนะคะจะมีมินิคอนเสิร์ตจากวงดนตรีเล่นสด คงโน้ตตามต้นฉบับเดิมเป๊ะๆรวมศิลปินเอาไว้เยอะเลยนะคะ ทั้งแม่ผ่องศรีวรนุชจอมขวัญกัลยาป่านป่านชีวา และคนอื่นๆอีกมากมายค่ะ ส่วนวันเสาร์ที่ 6 และอาทิตย์ที่ 7 กรกฎาคมนี้นะคะ ที่โรงละครแห่งชาติ ภาคตะวันตกจังหวัดสุพรรณบุรี มีการแสดงละครเรื่องเลือดสุพรรณค่ะ โดยสำนักงานสังคีตกรมศิลปากร ละครเรื่องเลือดสุพรรณเคยประสบความสำเร็จมากเมื่อหลายสิบปีก่อนนะคะ กรมศิลปากรนำมาปัดฝุ่นใหม่ค่ะ รอบนี้แปลกใหม่เพราะประกอบการบรรเลงและขับร้องเพลงไทยและเพลงสากล แถมยังฮอตขนาดเพิ่มรอบตามกระแสเรียกร้องนะคะ รอบวันที่ 7 กรกฎาคมค่ะ เวลา 14 นาฬิกา ราคาบัตร 80 บาท 60 บาท และ 40 บาท สอบถามรายละเอียดการจองบัตรได้ที่ Facebook เพจโรงละครแห่งชาติภาคตะวันตก จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ